รับเงินดิจิทัลเป็นเงินสด เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ข่าวนี้จริงหรือไม่ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์บุ๋มฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่ามีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ โดยการคลิกลิงก์เพื่อลงทะเบียนเงินดิจิทัลแล้วก็แลกเป็นเงินสดได้นั่นเองนะคะ วันนี้หาข่าวมาให้แล้ว นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงดิจิทัลนะคะ ก็มีการเอามาลงไว้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะคะ ทุกคนสามารถติดตามเพิ่มเติมนะคะ ที่ช่องทางของเขาเลยนะคะ กระทรวงดิจิทัลนั่นเองค่ะนะคะ ก็มีการแชร์กันเยอะมากๆเลยนะคะว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รับฝากถอนนั่นเองนะคะ สมัครฟรีผ่านลิงก์ค่ะ ตามที่มีการส่งต่อในสื่อโซเชียลสังคมออนไลน์นะคะ แล้วก็ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปยังสำนักงานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการดิจิทัลนะคะ ก็มีการ ตรวจสอบแล้วนะคะ ว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จหรือว่าเป็นข่าวปลอมนั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งก็มีการตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และการลงทะเบียนเงินดิจิทัลก็ไม่สามารถฝากหรือว่าถอนเป็นเงินสดได้นะคะ ดังนั้นค่ะก็ขอเตือนประชาชนนะคะ อย่าหลงเชื่อหรือว่าอย่าส่งต่อข้อมูลเท็จนี้ในสื่อสังคมออนไลน์ หรือข้อความใดๆนั่นเองนะคะ ไม่มีการเปิดรับสมัครผ่านลิงก์นะคะสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัลนะคะ ซึ่งช่องทางการสมัครจะต้องเป็นช่องทางผ่านแอปทางรัฐเท่านั้นนะคะ และการลงทะเบียนก็ยืนยันแหละว่าไม่สามารถฝากหรือว่าถอนเป็นเงินสดได้นั่นเองค่ะ ถ้ามีการฝากหรือถอนเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะคะ สรุปก็คือข่าวปลอมนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ สงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดให้บุ๋มหาข่าวเกี่ยวกับอะไรก็สามารถพูดคุยกันคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ